สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ตำนานของแม่ย่านางกันนะครับ อาจจะมีหลายๆเรื่อง หลายๆตำนานที่เกี่ยวข้องกับแม่ย่านาง แต่วันนี้นะครับ ผมจะขอยกเรื่องราวมาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟัง จากตำนานของแม่ย่านางตำนานหนึ่งครับ และผมต้องพาทุกคนย้อนกลับไปในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ คือในสมัย ต้นราชวงศ์ชิงนะครับ ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานในท้องทะเล ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อใดที่เกิดคลื่นลมแรงหรือมีเรื่องคับขัน ให้คนที่อยู่บนเรือเนี่ยครับ เอ่ยขานเรียกชื่อมาจู่ แล้วท่านมาจู่เนี่ยครับจะปรากฏกายขึ้นมา ท่านจะมาช่วยไว้ได้ทันเวลา ซึ่งท่านมาจู่เนี่ย ก็คือเทพธิดาแห่งท้องทะเล ที่ชาวเรือเรียกขานได้ชื่อ พระแม่หัวเรือ ที่มีความเชื่อกันว่า ท่านสถิตอยู่ที่หัวเรือ และคอยปกปักรักษาคุ้มครองผู้ที่เดินทางทางทะเลนะครับ และก็มีอีกหลายตำนานครับ ที่กล่าวถึงที่มาของท่านมาจู่ บางก็ว่า ท่านมีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ และอีกตำรา ก็บอกว่าท่านเนี่ย เป็นเทวีแห่งมหาสมุทรที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่ถึงแม้ท่านจะต่างที่มา แต่ผู้คนก็ให้ความเคารพนับถือในทางเดียวกัน นั่นก็คือ ท่านมาจู่เนี่ยครับ คือผู้ที่ช่วยให้ผู้สัญจรมีความแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ส่วนแม่ย่านางกับสังคมไทยนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ก็คือ การเข้ามายังแผ่นดินสยามของแม่ย่านางเนี่ย เกิดขึ้นจาก ผู้นำกองทัพเรือนามว่าเจิ้งเหอ ได้พาเรือของตนออกสำรวจค้นหาสมบัติด้านทิศตะวันตกของประเทศจีน ซึ่งในขณะที่กำลังล่องเรืออยู่นั้นนะครับ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ มีคลื่นลมทะเลที่รุนแรง เจิ้งเหอจึงทำการเซ่นไหว้ท่านมาจู่ ให้ช่วยคุ้มครองให้ทุกคนปลอดภัย และในขณะที่เจิ้งเหอทำการเซ่นไหว้อยู่นั้นนะครับ ก็มีร่างของเทวีมหาสมุทรปรากฏขึ้นตามคำอธิษฐาน และ ท่านก็ได้มายืนอยู่บนเสากระโดงเรือ และคลื่นลมในทะเลก็สงบลง เมื่อเจิ้งเหอได้เดินทางผ่านมาถึงกรุงศรีอยุธยา จึงได้ทำพิธีบวงสรวงท่านมาจูอีกครั้ง และได้เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่ความเชื่อเรื่องแม่หัวเรือเข้าสู่ประเทศสยามในเวลาต่อมา ประกอบกับในเวลานั้นนะครับ มีชาวจีนฮกเกี้ยนที่นับถือเทพีมาจูอยู่แล้วก็ได้อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศสยาม หรือประเทศไทยเนี่ยครับ ก็มาอยู่กันหลายครัวเรือนแล้วล่ะ ทำให้ความศรัทธาต่อท่านมาจูพุ่งสูงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว และความเชื่อก็ถูกฝังรากอย่างลึกในสังคมไทย แน่นจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ในช่วงแรกชาวสยามหรือคนไทยในสมัยนั้นนะครับ ก็เรียกทับศัพท์ว่ามาจูมาตลอด จนภายหลังได้เปลี่ยนชื่อด้วยการแปลความหมายออกจากภาษาจีน ให้เข้ากับบริบททางสังคม จึงได้ใช้ชื่อว่าแม่ย่านาง ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานของแม่ย่านางอีกตำนานหนึ่งนะครับ หากท่านต้องการทราบเรื่องเล่าหรือตำนานไหน ก็เขียนบอกเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะไปหาข้อมูลแล้วเอามาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันครับ หากชอบเรื่องที่ผมเล่า ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ